ยอดขายตอนไตรมาส1เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้แรงนะคะเพราะว่าปกติแล้วมันเป็น seasonal ค่ะว่าครึ่งแรกของปีเนี่ยจะต่ำแล้วมันก็จะไปเยอะๆกันในครึ่งปีหลัง เป็นไปตามที่คาดเลยนะคะคือมันดีกว่าคาดเยอะมากนะคะทุกบริษัทเลยนะคะตัวช่วยของเขาคือเขามีการขาย Data Center 2 โรงนะคะ
อืม
ได้กำไรมา345ล้าน
มีมุมมองยังไงบ้างสำหรับหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมและทำไมที่ผ่านมาราคากลุ่มนี้ถึงได้ลงมาเยอะจังเลยครับพี่เคนครับ
ก็ราคาที่ปรับลงมาในช่วงนี้นะคะในช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เชื่อว่า มัน เป็นทางด้าน sentiment นะคะเกี่ยวกับ concern ว่า ต้นทุนก๊าซธรรมชาติขึ้นต้นทุนถ่านหินขึ้นเพราะฉะนั้นนิคมเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะมีเงินลงทุนในพวกโรงไฟฟ้ากันก็อาจจะทำให้กำไรจากโรงไฟฟ้าขาดทุนนะคะแล้วก็ยอดขายตอนไตรมาส1เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้แรงนะคะเพราะว่าปกติแล้วมันเป็น seasonal ค่ะว่าครึ่งแรกของปีเนี่ยจะต่ำแล้วมันก็จะไปเยอะๆกันในครึ่งปีหลังอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ยังไม่มีข่าวอะไรที่ positive เข้ามานะคะแล้วก็เลยอาจจะทำให้นักลงทุนบางส่วนเนี่ยก็เกิด ความไม่มั่นใจก็มีการขายลงมาก่อนนะคะก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ย มันปรับลงมานะคะแต่ผลประกอบการที่ออกมา เป็นไปตามที่คาดเลยนะคะคือมันดีกว่าคาดเยอะมากนะคะทุกบริษัทเลยนะคะเพราะว่าทุกบริษัทเนี่ยมีตัวช่วยหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตัวแรกเลยไหมคะที่ AMATA ดีไหมคะ
ครับอ๋อมีงบออกมาดีแล้วก็มีตัวช่วยด้วยนะครับอันนี้คือภาพรวมที่ทำให้งบออกมาดีเกินคาดแม้ว่าราคาก่อนหน้านี้จะย่อลงมาก็ตามนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับพี่เคนครับก็คือตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ AMATA นะคะก็ประกาศออกมา544ล้านนะคะก็ สูงกว่าที่ consensus แล้วที่เราคาดไว้นะคะก็ เพิ่มขึ้น 345% year on year นะคะแล้วก็ลดลง 30% Q on Q นะคะที่ลดลง 30% Q on Q เนี่ยเพราะว่าโอนน้อยลงอะค่ะเพราะว่าตอนไตรมาส 4 ปีที่แล้วเนี่ยเขาโอนที่เวียดนาม ไป322ไร่นะคะแต่ว่าไตรมาสนี้เนี่ยโอนประเทศไทยอย่างเดียวก็เลยทำให้ลดลงแต่ว่าที่เราจะโฟกัสก็คือ year on year ที่โต 345% เนี่ย เป็นเพราะว่าเขามีการขายโรงงานให้เช่าที่เวียดนามค่ะไตรมาสนี้ขายไป10โรงนะคะ book กำไรเข้ามา628ล้านบาท นะคะในระดับของ AMATA V นะคะถ้าในระดับของ AMATA ก็คูณ 73% เข้าไปนะคะก็ยังได้400กว่าล้านอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสนี้ก็เลยโตดีนะคะ
โตดีเพราะมีกำไรพิเศษจากการขายสินทรัพย์ใช่ไหมฮะ
ทีนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือตอนไตรมาส 4 มีขายไป 8 โรงได้ 450 ล้าน ไตรมาสนี้ขาย 10 โรงได้ 628 ล้านค่ะ
นะฮะพี่เคนครับนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ตกลงมันดีไม่ดีกันแน่โอเคก็ขายสินทรัพย์ก็ได้ตังค์บุ๊กกำไรแล้วก็เป็นรายการพิเศษแต่ว่าเป็นการขายสินทรัพย์ที่เคยสร้างรายได้ในลักษณะค่าเช่า มันดีระยะสั้นแต่ว่ามันจะทำให้ recurring income ลดลงในระยะยาวไหมครับพี่เคนครับ
คือจริงๆอันนี้ไม่ถือเป็นรายการพิเศษนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับ WHA ที่เขามีการขาย asset เข้ากองทุกปีอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า asset ที่สร้างมานะคะ
อืม
ถ้าเกิดเอาไปขายเนี่ย ก็จะได้กำไร one time อย่างที่คุณยุทธนาว่าถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็สามารถเอาไป reinvest ได้อีกนะคะ เพราะว่าที่เวียดนามเนี่ยเขามีโครงการที่จะขยายเยอะมาก ปลายปีนี้อาจจะมีนิคมใหม่อีก 2 นิคมนะคะ แล้วก็นิคมที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นนิคมใหม่ที่ develop แล้ว 2 โครงการเนี่ยก็เปิดอยู่นะคะ เริ่มเปิดก็ต้องเริ่ม คืออย่างเช่นฮาลองอะค่ะ เขาก็เปิดแล้วขายแล้วเฟส 1 ก็ขายไปได้เยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเริ่มเฟส 2 เขาจะต้องใช้เงินไปเวนคืนที่ดินไปพัฒนาอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขาย RBF ตรงนี้เนี่ยมันก็ ไปช่วย ทำให้เขา working cap สูงขึ้นนะคะ ก็ไปลดการกู้ยืม
ครับ
ทีนี้ที่บอกว่า เอ๊ะทำให้รายได้ recurring income ลดลง ถูกต้องค่ะ recurring income ลดลง แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะสร้างใหม่ขึ้นมาอีกค่ะ
ครับค่าเช่าหายไปแต่ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาและก็กำลังจะสร้างเพื่อก่อให้เกิดรายได้ในรูปแบบอื่นๆรวมทั้งค่าเช่าได้อีกในอนาคตอันใกล้อย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่เข่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเราก็มองว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ เสียหายอะไรนะคะ ที่จะขายออกมาค่ะ ค่ะ ทีนี้มาดู operation เรื่องของการโอนที่ดินนะคะ ไตรมาสนี้ก็จะโอน 70 ไร่นะคะ ก็สูงกว่า ไตรมาส 1 ปีที่แล้วที่โอนแค่ 32 ไร่นะคะ ส่วนตอนไตรมาส 4 นี้อย่างที่เรียนเมื่อกี้ค่ะว่า มีโอนที่เวียดนามเข้ามา 322 ไร่ แล้วก็ที่เมืองไทยเองก็โอนเยอะนะคะ ก็เป็น seasonal ด้วยเห็นไหมคะว่าไตรมาส 4 เนี่ยก็โอนเยอะค่ะ
อืม ต้นปี drop ปลายปี high
ค่ะ <laughs> ทีนี้มาดูทางด้าน Margin นะคะ ของการขายที่ดิน Margin ก็ค่อนข้างดีนะคะ 63% นะคะ อันนี้จริงๆเรียกว่าดีมากนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการโอนที่ระยองทั้งหมดนะคะ ปกติระยองเนี่ย Margin จะอยู่ประมาณ 50 แต่ว่าผืนที่โอนในไตรมาสนี้เนี่ย Margin ค่อนข้างดีค่ะ
ครับ
ทีนี้มาดูตัวกดนะคะตัวกดคือไฟฟ้าค่ะโรงไฟฟ้า
ต้นทุน
ค่ะไตรมาสนี้โรงไฟฟ้าจะโดนกดด้วยต้นทุนก๊าซธรรมชาติที่เพิ่มขึ้นนะคะก็เลยทำให้กำไรลดลงปีที่แล้ว100ล้านปีนี้เหลือ84ล้านค่ะ อันนี้ก็คือของตัว AMATA นะคะอันนี้จะให้ดูนะคะนี่ เส้นประนี่คือราคาแก๊สธรรมชาติเห็นไหมคะว่าไตรมาส 1เนี่ยแก๊สธรรมชาติ
ครับ
ปรับขึ้นเยอะนะคะขณะที่ค่า FT เนี่ยปรับขึ้นนิดเดียว นะคะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้โรงไฟฟ้ากำไรน้อยลงค่ะ
ครับ ค่า FT ก็คือรายได้ <chuckles> ค่าก๊าซก็คือต้นทุน รายได้ไม่ค่อยเพิ่มแต่ต้นทุนมันเพิ่มกำไรมันก็เลยหดอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่เข่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ เราไปตัวที่2นะคะ WHA นะคะWHA เนี่ยกำไร653ล้านนะคะ ลดลง 72% Q on Q นะคะเพราะว่าตอนไตรมาส4ของทุกปีอะค่ะเกือบทุกปี มันจะตกไตรมาส4นะคะที่เขาจะมีการขายทรัพย์สินเข้ากองWHART อย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้มีกำไรค่อนข้างเยอะเข้ามาตอนไตรมาส4เพราะฉะนั้นถ้าเทียบ Q on Q มันก็เลยจะลดลงแต่ถ้า year on year เนี่ยเพิ่มขึ้น 256% นะคะอันนี้ก็มีตัวช่วยเหมือนกันค่ะตัวช่วยของเขาคือเขามีการขาย Data Center 2 โรงนะคะ
อืม
ได้กำไรมา345ล้านไตรมาสนี้
ถือเป็นรายการพิเศษไหมครับ
อันนี้ถือว่าเป็นรายการพิเศษก็ได้นะคะเพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ยเขาจะไม่ขยายแล้วนะคะแล้วพอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่มีนักลงทุนสนใจมากนะคะขายตอนนี้ได้ราคาก็เลย
อืม
เลือกที่จะขายตอนนี้ค่ะเพราะว่า Data Center เนี่ย มันต้องใช้สเกลที่ใหญ่มากแล้วก็ หยุดแค่ Data Center ไม่ได้คุณจะต้องทำ Cloud ต่อไปด้วยนะคะ
อืม
ซึ่ง ทางบริษัทก็จะไม่ไปทางนั้นนะคะก็ทางนี้เป็นทางเลือกที่เรียกว่า
ครับ
ดีสำหรับตอนนี้ละค่ะ
พี่เข่งก็เห็นว่าขาย Data Center ไปซะดีกับ WHA มากกว่าที่จะทำต่อเหมือนกันด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ ทีนี้มาดูทางด้านนิคมนะคะก็ไตรมาสนี้โอน190ไร่นะคะไตรมาส1ปีที่แล้วโอนแค่8ไร่เอง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ทางนิคมดีขึ้นนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าตัวฉุดก็คือไฟฟ้านะคะไฟฟ้าเนี่ยไตรมาสนี้กำไร69ล้านเทียบกับไตรมาส1ปีที่แล้วกำไร210ล้านเห็นไหมคะว่าลดลงมาเยอะนะคะคือของ WHA เนี่ยจะ ไฟฟ้าเนี่ยจะโดนหลายเรื่องนะคะเรื่องแรกคืออันที่1คือ Gecko One นะคะก็ถือ 35% ใน
ครับ
Gecko One Gecko One เนี่ยไตรมาส1ปิดซ่อมไป18วันนะคะอันนี้เป็นไม่ได้อยู่ในแผนการซ่อมของเขานะคะ
ครับ
อันที่2คือต้นทุนถ่านหินของ Gecko One เพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าตอนไตรมาส1อะค่ะช่วงอินโดนีเซียเนี่ยเขาห้ามส่งออกถ่านหินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย supply โลกน้อยลงราคาก็เลยปรับขึ้นนะคะแล้วก็ เขาต้องมาซื้อ spot นะคะเพราะว่าอินโดไม่ให้ส่งออกเขาต้องมาซื้อราคา spot ซึ่งมันก็สูงกว่าราคา contract ที่เขาทำไว้แล้วราคาตรงเนี้ยคือปกติอะค่ะในราคาขายไฟฟ้าเนี่ยเขาจะ factor in ราคาถ่านหินเข้าไปนะคะแต่เคสเนี้ย
ครับ
EGAT ไม่รับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยส่งผลกระทบมาถึง margin ของตัวโรงไฟฟ้านะคะทางด้าน IPP ซึ่งเป็น Gecko One เนี่ยเป็น contribution หลักนะคะส่วนทางด้าน SPP ก็จะเหมือน AMATA อะค่ะว่าราคาแก๊สขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไฟฟ้าที่ขายให้กับ Industrial User เนี่ยตรงนั้นเนี่ย ต้อง absorb cost เองก็เลยทำให้กำไรลดลงค่ะ
โดนทั้ง AMATA และ WHA เลยนะครับที่รายได้จากโรงไฟฟ้าลดลงนะครับพี่เข่งครับ
ใช่ค่ะโดนทุกคนค่ะแล้วก็ทางด้านน้ำนะคะต่างประเทศที่เวียดนามดวงริเวอร์นะคะก็ยังขาดทุนอยู่แต่ว่าอาจจะขาดทุนลดลงนะคะจาก39ล้านเป็นขาดทุน36ล้านค่ะ
ครับ ถือว่าดีนะครับ
ดีนิดนึงค่ะ
ขาดทุนลดลง
ค่ะดีนิดหน่อยค่ะ
ครับ
ถ้าจะให้ดีก็คือขึ้นไป break even หรือว่าเป็นกำไรไปเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นอาจจะเป็น ต้นปีหน้าค่ะ ตัวที่3นะคะ ROJNA นะคะ
ครับ
ก็กำไรไตรมาสนี้340ล้านนะคะ
ครับ
เพิ่มขึ้น 164% Q on Q แล้วก็เพิ่มขึ้น 115% year on year นะคะ
ครับ
ตัวช่วยของ ROJNA นะคะก็คือ บริษัทลูกนะคะคือรัชคารโฮลดิ้งนะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ การบริหารจัดการ NPA อะค่ะก็คือเขาจะไปซื้อ NPA มาจากธนาคารนะคะ
ครับ
ซึ่งใน NPA ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะไตรมาสนี้เนี่ย
อืม
รัชคารโฮลดิ้งมีการขาย asset พวกนั้นออกมานะคะแล้วก็ book กำไรเข้ามา374ล้านนะคะก็เลยทำให้
ครับ
กำไรในไตรมาสนี้เนี่ยสูงขึ้นถึง 115% จากปีที่แล้วค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของนิคมนะคะนิคมเนี่ยไตรมาสนี้โอนเยอะขึ้นนะคะจาก104ไร่ไตรมาส1ปีที่แล้วเป็น156ไร่ค่ะ
อืม ครับ
ทางด้าน margin ก็ค่อนข้างดีนะคะอยู่ประมาณเกือบๆ 50% นะคะเทียบกับปีที่แล้วแค่
อืม
35% ค่ะ ไฟฟ้านะคะก็เหมือนกันแต่ว่าไฟฟ้าของ
ครับ
ROJNA เนี่ย จะถึงกับขาดทุนเลยนะคะขาดทุน21ล้านในไตรมาสนี้นะคะในขณะที่เขามีการถือหุ้นเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
โอ้โฮ ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเขาถือหุ้น 41% กำไร495ล้านนะคะแต่ปีนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วอะค่ะเขาเพิ่มการถือหุ้นเป็น
ครับ
75% แต่ว่า
อืม
กำไร กลายเป็นขาดทุน21ล้านนะคะก็เลยเป็นตัว
แสดงว่าเขามีโรงไฟฟ้าแบบ SPP ใช่ไหมครับพี่เคน
ถูกต้องค่ะเป็น SPP ทั้งหมดค่ะ3เฟสค่ะ
อืม ไม่ใช่แค่กำไรลดลงแต่พลิกเป็นขาดทุนเลยนะในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะสำหรับรายได้จากโรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ ROJNA จะมี portion ของโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นสัดส่วนที่สูงกว่า AMATA แล้วก็ WHA ค่ะ Margin ติดลบ 0.6% ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นผลประกอบการของไตรมาส 1 ทั้งหมดนะคะสรุปนะคะ
ครับ
ผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดทุกคนนะคะ beat expectation ของทั้ง
ครับ
consensus แล้วก็ของ forecast ของเรานะคะ แต่ทั้งหมดก็มาจากตัวช่วยทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับนะเพียงแต่ว่าในบัญชีจะเป็นกำไรพิเศษหรือไม่เป็นกำไรพิเศษทางบัญชีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถือเป็นตัวช่วยคำว่าตัวช่วยก็คือมิได้เกิดจากการดำเนินงานหลัก
ค่ะ
อย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่เคง
อาจจะเกิดจากการดำเนินงานหลักนะคะ แต่ว่า เป็นการขายทรัพย์สินที่ใช้ในการดำเนินงานหลักอะค่ะ เพราะฉะนั้นการขายพวกนี้มันไม่ได้ขายทุกปีหรือทุกไตรมาสนะคะ
อืม
เขาก็รอ จังหวะว่าราคาดีถึงจะขายค่ะ
One time ครับเพราะฉะนั้น
มันก็มาตกไตรมาสนี้
ครับนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูในไส้ในด้วยนะครับพี่เคนครับ และช่วงนี้เรามีโปรด้วยนะ1เดือน5ก็คือสมัคร1หลักสูตรบวกหนังสือลงทุน1เล่มและส่วนลดเพิ่ม 5% แต่ถ้าสมัคร2หลักสูตรบวกหนังสือลงทุน1เล่มเลือกเอาได้เลยรับสิทธิ์เข้าสู่ Facebook กลุ่มปิดด้วยและยังได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 10% ด้วยนะสนใจเชิญครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ